ถือเป็นเรื่องที่น่ายินดีและน่าภูมิใจอีกครั้งเมื่อศิษย์เก่าจากเวทีเดอะสตาร์อย่างแอมภูริกูลกฤษจากเดอะสตาร์ปี 7 ได้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี กลายเป็นบัณฑิตใหม่จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ซึ่งเรามีบรรยากาศการซ้อมรับปริญญาของแอมมาฝากกันครับ
จบแล้วครับคณะนิติศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับผมเกรดเฉลี่ย 3.2 ครับ อีก 0.05 ก็จะได้เกียรตินิยมแล้วแต่ไม่ได้ไม่เป็นไรครับแลกกับประสบการณ์พลาดเกียรตินิยมไป 0.05 ครับเกียรตินิยมมาที่ 3.25 ครับแอมได้ 3.2 ครับก็ดีแล้วครับได้มาถึงขนาดนี้ก็ดีใจแล้วพ่อแม่ก็บอกว่า ก็ไม่เป็นปัญหาถือว่าประสบความสำเร็จครับ กว่าจะจบได้ผ่านความยากลำบากพอสมควรเพราะว่าเรียนปกติแล้วเนี่ยมันก็หนักอยู่แล้วมันก็ยากอยู่แล้วนี่เราเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยบางทีแบบใกล้ๆสอบก็มีงานเข้ามาแต่คือมาอัดแน่นกันตอนใกล้สอบเนี่ยเราก็ดีใจที่มันผ่านมาได้ครับผม ที่แอม plan ไว้นะครับก็อยากจะลุยงานทางวงการบันเทิงให้เต็มที่เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราก็เรียนไปด้วยทำงานไปด้วยมันก็หลายอย่างอยากจะลองทำตรงนี้ให้มันแบบเต็มที่ไปก่อนส่วน เรื่องวิชากฎหมายนิติที่แอมเรียนอยู่เนี่ยเขาบอกว่าทำงานได้จนถึงอายุ70 ปีซึ่งมันก็ นานมาก อีกยาวนานมากแอมก็เลยคิดว่าขอเวลาให้กับสิ่งที่ผ่านมาเข้ามาในชีวิตโอกาสที่มันผ่านเข้ามาก่อนครับแล้วก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งอาจจะกลับไปเรียนหรือว่าเรียนเพิ่มเติมหรือว่าสอบเนหรือว่าสอบอะไรเดี๋ยวค่อยว่ากันครับ
ครับ 1 2 3
ผลงานในวงการบันเทิงต่อจากนี้ก็ตอนนี้ก็มีถ่ายซิทคอมเรื่องมันนีมีรัก ออกอากาศทุกวันอาทิตย์ 6 โมงเย็นช่อง 9 ครับใครที่สนใจก็ติดตามชมกันได้ส่วนผลงานอื่นๆก็รอติดตามชมกันครับหวังว่าจะมีข่าวดีออกมาเรื่อยๆครับ
และแอมก็ถือเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่น่ายกย่องและน่าภูมิใจ เพราะนอกจากจะได้ออกตามหาความฝัน มุ่งมั่นสู่เส้นทางการเป็นนักร้องที่ตัวเองรักแล้ว เขาก็ไม่ทิ้งการเรียน ไม่ทิ้งหน้าที่การศึกษาที่ตัวเองต้องทำและก้าวสู่ความสำเร็จได้อย่างที่ตั้งใจ ทางรายการก็ต้องขอยกย่องและยินดีกับแอมด้วยครับ